ก็เป็นการต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศเดินตลาดครับ เดินตลาดในมื้อฝนตกครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ได้ตกมาเบิดคืนครับพี่น้อง ตลาดก็อาจจะบ่คึกคักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ พาเบิ่งพาชมบรรยากาศในการเดินตลาดครับ เดินตลาดเบิ่งของกินบ้านเฮาครับ ว่าจะมีหยังมาขายครับ มื้อนี้ก็มาสวยแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวเม่าครับ นี่ครับ ข้าวเม่าเพิ่นครับ ข้าวเม่าอ่อนๆ แซ่บๆ หอมๆ เพิ่นว่า
แซ่บเลยจ้ะ ข้าวเม่าบ้านเฮาเด้อค่ะ
ถุงละจักบาทล่ะนี่
ถุงละ 80 บาทค่ะ ครึ่งกิโล
ตัวนี้ถุงละ 80 บาท ครึ่งกิโล อันห่อใบตองล่ะ
อัน
นี้ห่อละ 20 หรือว่าห่อละ 20 บาทครับ นี่ครับ ก็พอซื้อกินครับพี่น้อง
3 ห่อ 50 ก็ได้เด้อค่ะ
สามห่อ 50 ก็ได้เพิ่นว่า แม่ค้าใจดีครับ ต้นแรกแจกแถมเลยนี่ครับ หน้าตาพ่อค้าแม่ค้าครับ
รางวัลที่ 1 ก็มีได้ค่ะ รางวัลที่
เพิ่นมีของรางวัลมาขายครับ
เก้าใบสุดท้ายค่ะ
นี่ครับ
ร้อยแรก
รางวัลที่ 1 อยู่นี่ว่า
รางวัล <laughs> ซื้ออยู่นี่อาจจะถืกรางวัลที่ 1 ติ
ก็ 5 บาท
นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเห็นแมงคับครับ นี่ครับ เป็นแมงคับ เป็นแมงไม้ที่หายากครับ อยู่แถวบ้านหาบ่ได้อีกแล้วครับ หากินบ่ได้ครับ นี่ครับ เป็นแมงคับงามๆ ครับ เห็ดเพิ่นก็มีครับ เป็นเห็ดเผิ้งครับ เป็นเห็ดเผิ้ง นี่ครับ คือเพราะว่าตอนนี้ถึงฤดูครับ ฤดูแมงคับครับ ปีหนึ่งก็จะได้กินเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะมีพวกปลาครับ พวกปลามาขายครับ อันนี้เป็นปลาซิวครับ เป็นปลาซิว เป็นปลาเข็งครับ เป็นปลาซิว เป็นปลาเข็ง อันนี้เพิ่นหมกมาพร้อมครับ เพิ่นหมกเพิ่นอูมาพร้อมครับ พร้อมที่จะกินได้ครับพี่น้อง เป็นปูนาครับ นี่ครับ เพราะว่าฝนได้ตกลงมาครับ อาหารการอยู่การกินแบบพื้นบ้านเฮาก็หากินบ่ยากครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาซิวเพิ่นก็
ปลาซิวไก่
เฮ็ดแนวนี้มาครับ เพิ่นก็ขายเป็นถ้วย
ถ้วยละ 20
เพิ่นขายถ้วยละ 20 ถ้วยละ 20 บาทครับ
ปูดองถุงละ
ปลาลงลีเนาะ ลงลีลงตอนเนาะ
จ้า จ้า ลงลี
โอ้ย ฝนตกครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี่ฝนตกอยู่เบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็เบิดคืนครับ นี่ครับ ก็ได้ผลผลิตออกมาแนวนี้แหละครับ เป็นพวกปูพวกปลาครับ นี่ครับ กะปูเพิ่นก็อยู่ในถังนี่ครับ โอ้ แน่นอนหลาย นี่ครับ
แสดงว่าน้าน้อยนั่นลอกปลาอีหลี
นี่ครับ นี่ก็เป็นเห็ดครับ เป็นเห็ดครับ เป็นเห็ดไข่ เห็ดไข่แล้วก็กบครับ นี่ครับ เห็ดไข่ดอกจีเพิ่นก็มีครับ เห็ดไข่ขายถาดจังไดครับ
อันนี้ว่า 100
อันนี้เขาได้ก่อ 100 อันนี้ 100 อันนี้ 80 ดอกจูมเพิ่นนี่เพิ่นขาย 100 ดอกบานเพิ่นขาย 80 เห็ดปวกเลยครับ
เห็ดปวกก็ 100
เห็ดปวกก็ 100 นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยไข่ไปตอนซ้อน นี่ครับ ก็ ฝนได้ตกเล็งลงมาก็อาหารการกินตามพื้นบ้านของเฮาครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน เป็นอาหารตามธรรมชาติครับก็มีหลายครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งไปเรื่อยๆว่ามีหยังแหน่ครับ นี่ครับ แมงครับ แมงครับย่างไปหม่องใดก็จะเห็นครับช่วงนี้ อันนี้แมงครับนี่เพิ่นขายจังได๋นอนนี่เนาะ100
ตัวละ2 บาท
นี่ครับ เพิ่นขาย100เฉลี่ยถือตัวละ2 บาท เพิ่นว่านี่ครับ นี่ครับก็เป็นของหากินยากครับ ของหากินยากเพราะว่าแมงครับอยู่แถวบ้านเฮาก็เริ่มจะหาบ่เห็นบ่มีแล้วครับ เพิ่นก็น่าจะเอามาแต่หม่องอื่นครับเอามาแต่มาทางใดหนอเอามาแต่ทางใดหนอนี่หนอ
เอามาแต่เทวัน
อยู่ไส
สวรรค์
มันอยู่ไสล่ะนี่
แล้วทางแก่งม่วน
อ๋อทางแก่งง่วน
ระวังครับระวัง
นี่ครับส่วนมากก็สิอยู่แถวดงแถวภูเนาะจังสิมีแถวบ้านเฮาบ่มีแล้วครับ แถวบ้านเฮาบ่มีแล้วเพิ่นก็เอามาอยู่ไกลๆอยู่ครับ ก็แมงครับนี่ก็แม่นว่าสิหากินง่ายๆครับ นี่ครับตอนนี้ผมได้ย่างมาเห็นผักครับเป็นผักแปลกๆครับ อันนี้ถ้าผมจำบ่ผิดครับน่าจะเป็นผักอีโหบ ผักคุ้นโหบผักนางโหบ นี่ครับ อันนี้ผักอันนี้ก็จะเกิด น่าจะเกิดปีละเทื่อครับหายาก นี่ครับผักอันนี้ เดี๋ยวผมจะถามพ่อค้าเพิ่นครับอันนี้เพิ่นเอิ้นผักหยังซะแท้ครับ ผักโหบเพบ ก็เอิ้นคล้ายๆกันครับอยู่บ้านผมเอิ้นผักอีโหบหรือว่าผักนางโหบครับ อันนี้ปีละเทื่อคือกันเด้นี่เนาะ ปีละเทื่อ โอ้ อันนี้ครับ
น้ำไหล
อ๋ออันนี้พ่อค้าเพิ่นว่าผักอันนี้จะเกิดขึ้นอยู่ตรงที่น้ำไหลน้ำสะอาดครับคันถ้าน้ำบ่สะอาดนี่เพิ่นจะบ่เกิดครับ เป็นผักเกิดขึ้นจากธรรมชาติครับหากินได้ปีละเทื่อครับ นี่ครับ เบิ่งลักษณะเพิ่นครับ นี่ครับลักษณะเพิ่นก็จะเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับเห็ดปวกเห็ดปวกก็มีคือเก่าครับนี่ครับมามองนี่ก็เห็นเห็ดปวกครับ เป็นเห็ดปวกอันนี้เป็นผักกะยาเนาะ เป็นผักกะยาเห็ดปวกขายจังไดครับเห็ดปวก
โอ้ยมา80 บาท
อันนี้หมกหยังครับหมกหยังนี่
หมูไก่หมูปลาซิว
หมกไก่ หมกไก่หมกไก่เพิ่นก็ขาย10 บาทหมกปลาซิวเพิ่นก็ขาย10 บาทครับ นี่ครับเพิ่นก็ขายแบบถูกๆเลยครับ นี่ครับมาร้านนี้ก็มี หมักสมอหมักสมอ หมักสมอกลอย กลอยแล้วก็ บักหอยที่เพิ่นต้มเพิ่นปอกแล้ว อันนี้ก็
หอยบ่มาหัวเราเมื่อกินมื้อเนาะ
บ่
แต่มันสิว่าเหนียวเนาะเขาเอากินจากน้ำมา
ม่วนนี่เหนียวขนาดได้หวานม่วนนั่นนะ
เอ อ
ตัวนี้มันสิเหนียว
โอ้มันสิเหนียวต่างกันบ่
เขา อันนั้นมันเหนียวไปด้วยมันก็แซ่บ
มัน
มันบ่ปวด
กลอยนี่ คันถามเมื่อก็มีแต่ให้แม่เฮ็ดให้กินนะเจ้าของบ่เฮ็ดกินจักเทื่อ โอ้ยบักหอย
เอาไปโดนจะได้แห้งแซ่บเพิ่น
บักหอยก็คือเก่าเนาะ
คือเก่าเศร้าอ่ะ
บักหอยนี่ไปหามาที่จังไดบักหอยนี่
จิก แถวหน้าแดงเขาเจ้า
หน้าแรง
เกี่ยวเขาลงเอาตัวเฟื่องจับอยู่ตัวเฟื่อง
จับอยู่ตัวเฟืองอันนี้คือกันแม่นบ่
นี่คือกันคือกัน
มันอยู่หม่องไหนหม่องเจ้าไปหาประธานนี่
คือท้องหมาหิว
ทงมาหิวมันอยู่ไสอยู่อำเภอใด
จิกมันจิกมันจิกเสียงแก้วนี่
มันจิกเสียงแก้ว
เออตานสุมนี่นะ
อยู่ตาลสุม
เออ คือแถวรอมูลรอเซ่
โอ้บันจิกเสียงแก้ว
หอยหอยเจ้าวาเจ้าวา
หอยหอยหอยเพิ่นก็ขายแบบถูกๆครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นขายถูกดีๆครับหอยจูบเป็นหอยจูบหอยอันนี้หอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่ มองมีก็มีมอง บ่มีก็บ่มี สิหากินก็ยากลางหมอง นี่ครับก็มันก็บ่เสมอไปครับสิคิดว่าหอยบ่อึดบ่อยากมันก็บ่แม่นครับพี่น้อง หมองที่หาบ่มีก็บ่มีอีหลี กุ้งขายยังไงครับกุ้ง
ถ้วยละ20 บาทจ้า3 50
ถ้วยละ20นี่ครับ เป็นกุ้งแม่น้ำคลองเนาะ
แม่
นี่ครับกุ้งที่แม่น้ำคลองเพิ่นขายถ้วยละ20 บาท
ถ้วยละ20 บาทจ้า
ถ้วยละ20 บาทแต่ว่า3ถ้วย50นี่ครับโอ้นี่ครับ แบบหลายเลยครับพี่น้อง
ตะกร้าลงก็มีจ้ะ
แบบงามๆเต็มดงเดงดงเดงอยู่ นี่ครับขณะไปสนใจก็มาหามาเบิ่งเอาครับอยู่ตลาดนัดบ้านห้วยฝ้ายครับ เพิ่นอาจจะมาทุกวันเสาร์เนาะ นี่ครับ
ท่านกุ้งถึงมาทุกวันเสาร์จ้ะ
นี่ครับเพิ่นว่าคันถ้าเพิ่นมีกุ้งครับเพิ่นมีกุ้งเพิ่นก็มาทุกวันเสาร์ครับ นี่ครับใครสนใจก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ
เออเอาบอก
นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ ในการค้าการขายในตลาดนัดครับเพิ่นก็จะหาพวกอาหารแบบพื้นบ้านเฮานี่แหละครับมาขายครับ
ยากแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็ยาก
โอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวก
เออ ถือคนละขอ
เห็ดปวกนี่ขายจังไดครับเห็ดปวก
100จ้า 180จ้า
80จ้า ตัวนั้น 100
อ๋อ ตัวนี้ 80 ตัวนี้ 100
หอยจูบก็ 20 บาท
หอยจูบ 20 เพิ่นว่า อ๋อ โอ้ย คักหลายเนาะ
ถุงละ 20
โอ้ย บักหอยก็กินบ่ได้
แนวไหนก็กินบ่ได้
เออ บักหอยก็กินบ่ได้ อันนี้ล่ะ
สมอ 10 บาท โอ้ บักขามป้อม
บักสม บักขามป้อมครับ นี่ครับ เป็นบักขามป้อม
ขามป้อม บ้านเฮานี่
บักขามป้อมบ้านเฮา บ่ได้ปลูกเนาะ เพิ่นว่าบักขาม
บ่ได้ปลูก เรามันเกิดเองในป่า
บักขามป้อมธรรมชาติครับ บ่เป็นหยังดอกครับ นี่ครับ เพิ่นก็มีบักสมอ
สมอ
กะปู
จ้า หน่อไม้ต้มหนึ่ง
หน่อไม้ต้มหนึ่ง
จ้า
อันนี้หมกปลาซิว อันนี้หมกปลาซิว
จ้า ตั้งอันเดียว
หมกปลาซิว
5 บาทบ่เจ้า
หมกปลาซิวเด้อครับ
ปลาค่อน้อย
อันนั้นปลาค่อน้อยเนาะ จ้า ปลาค่อน้อย มะเขียบ
มะเขียบ
มะเขียบ มะเข่ง
เข่ง
โอ้ย ปลาค่อน้อย
ถุงละ 50 เอาไปอู
ปลาค่อน้อยนี่ถุงละ 50 บาทเพิ่นว่า นี่ครับ เป็นปลาน้อยๆ ครับ เห็ดนะ เห็ดจังได๋ครับ เห็ด
100
เห็ดนั่น 100 ครับ นี่ครับ ตามฤดูกาลครับ ก็จะมีพวกเห็ดปวกเห็ดหยังครับ นี่ครับ กะกบเพิ่นก็มี กบนี่ขายจังได๋ครับ กบ
50
กบนี่ถุงละ 50
มะขาม 10 บาทจ้า มะขาม พริก 20
พริก 20 บาทครับ นี่ครับ มะขามน้อยครับ มะขามน้อยเพิ่นก็ได้มาขายครับ เพิ่นก็ได้มาขายในตลาดนี่ก็จะมีหลากหลายครับพี่น้อง มีหลากหลาย คันถ้าไผอยากได้หยังก็มาหาเบิ่งหาชมได้ครับ อันนี้เขาเอิ้นมะเข่งเนาะ
จ้ะ
เอ้า มันสุกแล้วสมมุตินี่
โอ้ กำลังตำเสียบ มาจะมากบกบ
นี่ครับ สำหรับมดแดงครับ เป็นเป้งครับ เป็นเป้งเพิ่นก็ยังมีอยู่ครับ ผมนึกว่าเบิดฤดูเพิ่นแล้วครับ ก็ยังมีเห็นอยู่ครับ พวกไข่มดแดง เป้งมดแดงครับ
ไปจักสุดบ่คะ เฮ็ดเอง หนูใส่กะทิกล่องใส่ถั่วต่างหาก
นี่ครับ เพิ่นก็จะมีทั้งหมกครับ เป็นหมกปลาซิวครับ หมกปลาซิว เป็นปลาขาวครับ เป็นปลาขาว อันนี้หมากสมอครับ ข้าวคั่วครับ
อาหารบ้านเฮาเด้อ
นี่ครับ พี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วบักพริกครับ เพิ่นก็คั่วมาแล้วครับ หมากเต็มก็มีครับ หมากคูนทรัพย์ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาซิวเพิ่นก็หมกมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ
เออ แล้วคูนทรัพย์บ่แม่นหยัง
คูนทรัพย์ครับ เขาเพิ่นเปลี่ยนชื่อแล้วครับ เป็นพูนทรัพย์ เพราะว่าหมากบกมันก็เป็นคำที่บ่ไอ้อันนั้นปานใดเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่ พูนทรัพย์ ต้นพูนทรัพย์ หมากพูนทรัพย์ นี่ครับ เพิ่นตั้งแล้ว เพราะว่าซุมื้อนี้ต้นบกเพิ่นก็ซื้อขายได้ เพิ่นเอาไปประดับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับไอ้ฟ้าฝนได้ตกลงมาครับ อาหารการอยู่การกินบ้านเฮาครับ อาหารธรรมชาติ
บ้านเฮา
ก็มีมานะ มีมาแบบนี้ครับ หาเบิ่งบ่ได้ยากครับ ในตลาดนัดครับ เพิ่นก็เอามาขายครับ เพิ่นหมกเพิ่นนึ่งมาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง